อืม เป็ก อืม อืมเนี่ย พี่น้องได้ยินเสียงบังไฟบ่
อืม พันพันพริกเพิ่น นี่ อืม
อืม อืม ซอยจุเนื้อสดๆจ้ะ ที่สะพานยอแสงเลยพี่น้อง แจ่วเพีย ป๊าด ขาดไปเด้อค่ะนี่นางเอกของเราแล้วนี่พี่น้อง อืม สวัสดีค่ะ มาจากพี่น้องมื้อนี้ได้ซอยจุ อยู่ที่สะพานยอแสงเด้อค่ะพี่น้องอยู่ที่ตำบลหาดคำเนาะค่ะพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อายุร้านเพิ่นมีแต่อาหาร เน้นอาหารอีสานพี่น้องแล้วก็มีเมนูนี่ก็คือมีแต่เมนูแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมากินซอยจุให้เบิ่งมื้อนี้เบิ่งแจ่วเพียพี่น้อง อย่างข้น คือชุดนี้เด้อพี่น้องชุดนี้ คือชุดใหญ่ ได้เนื้อประมาณนี้เด้อค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อย่างคุ้มพี่น้องคุ้มมาก มาลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็ชิมก่อนอันนี้คือหนอกลายพี่น้องเนื้อหนอกลาย ชิมแบบนี้เลย ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีลม ผมกับสิปิวหน่อยๆนึง อืม ผัก โหระพา อืม แก้คาวกันพี่น้อง อื้อหือ เป็ก อืม ใส่ไปหลายๆชิ้นแบบนี้เลยพี่น้อง อืม อืม พริกอะไรเงี้ย อืม ตับ พี่น้องได้ยินเสียงบั้งไฟบ่ อืม สุดยอดมาก พี่น้องแจ่ว ที่หนึ่ง ผักกาดหน่อย อันนี้คือ สบายนางพี่น้อง อืม บรรยากาศดีมากพี่น้อง บรรยากาศดี เงียบ แบบว่า เป็นบรรยากาศบ้านๆเท่านะพี่น้อง อืม แจ่วเพี้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบด้วยค่ะพี่น้อง อืม มันเลิศ มันเลิศตรงนี้แหละพี่น้อง อืม มาลองกันเด้อพี่ มาลองกันเด้อทุกคน พี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้อวย บ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บแซ่บก็บอกว่าแซ่บพี่น้อง อืม โอ้โห อืม ลม ลูกโดด ลูกโดดเบิดพี่น้อง อืม พริกหมดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว จะไปกินต่อเพราะว่า ลูกโดดหมด เครื่องในสามสิบกิบ อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บมาก
เยอะๆบอกเลยว่าร้านนี้แซ่บครับ
แล้วกินน้ำกัน ลูกโดดเบิร์ด
เอออันนี้กำลังสีอันว่ากำลังสีมาไทยกำลังสีไทยกำลังสีไทยคลิปเพื่อกันครับสวัสดีครับ
กัวชัวแน่
<laughs> โอ้เพื่อน
เงินหมดละซิมซิม
สดพี่น้อง กำลังสีไทยคลิป
แต่ว่าลูกโดดหมดเนี่ยน่ะลูกโดดหมด
อันนี้ก็สิมาไทยคลิปเพื่อกันพี่น้องอยู่ร้านเนี่ยสะพานยอแสงเพื่อน
อืม ว่าจะมากินอย่างกันนะ
อ่าพัดจังโกครับ
อืม เลิศซิมน้ำเด้อ
อืม อืม
อร่อยมากเจียวน่ะอร่อยมากเลย
อืมอร่อย
อืม
ข้าวเพื่อเจ้าบี
เนาะ
อืม อืม
แซ่บแซ่บ
แบบ มันสด
อืม อืม
ของหมักเลย
น่าตับดู
อืมเมื่อวานเมื่อวานก็มากินอยู่เมื่อวานนี่มากินอันมากินอันลาบกระทะร้อน
อืม อืมก็เห็นหันละ
ใช่
อืม
แซ่บ
ตับสดมากพี่น้อง
อืม อืม
เออ
โอ้พริกเบิร์ดแล้ววะ
พริกหมด
ง่ายจะกินยังมันเนี่ย
พริกหมดขอเพิ่นว่า
อืม เดี๋ยวเขามาให้
อืม
นี่เอาพริกอะตามสบายรส
มาจ้าพี่น้อง ได้แล้วพริกมาน่ะ
บัดเนี่ย
มาจุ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 
อืม ผู้อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่
นอกไล่
นอกไล่หรืออันขั้นขั้นขั้นเป็นอิลีกับคล้ายๆว่ากิ่วพี่น้อง
แมนน่ะ
ค่อยเป็นอย่างนี้นะ
อือหือ
อืม อืม เนาะ มันสด
มัน
แจ่วนะมันแซ่บ
อร่อยมาก
อืม แจ่วเพียวแล้วแซ่บ เลยแซ่บเลย เลยแซ่บแซ่บ
แม่น เจะเพียแล้วแสบอีหลีพี่น้อง
อืม มา
อืม
มาสิมาไทยเราสิมาสิมาไทยวิธีเห็ดผัดจังโกพี่น้อง
อืม
ทุกคนอาจจะบ่เคยเห็น
แม่นบางคนก็ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำเอา อยากกินแซ่บซ้ำพี่น้อง
อืม เลยเอาเข้ามาคือมาพี่กันเพิ่นบ้างอ่ะ
อืม พันพันพริกเพิ่น นี่ อืม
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 แซ่บ ของมัก
อืม เอา ตับน่ะยกให้ได้นะตับ เลิศ
ของแซ่บตัวเนี้ย
แม่น ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง
แมนเหลือมาให้ตอนหนึงได้
อือหือ
บ่อันนั้นนะอัน ดีเพิ่นมาจากญี่ปุ่นเพิ่นเนี่ยบีพกนะ
อือหือ
ก็คมดี อืม อืมอืมเอาบ่จุงมาให้แล้วแซ่บ
อืม เลิศ
บ่เหลือไว้ให้แล้วพี่น้อง
ป้าไปกินซอยจุ่มนั่นบ่เคยเบิดเด้พี่น้องนี่มากินอยู่นี่ล่ะ
อืม เฮ้ย
ป้า
อืมแซ่บ เนาะ
อืมอร่อยมาก
อืม อืมอ่ะ โอ้ ลมดีเว้ย
อืม
อืม เยี่ยม
หมด
อ๋อ
หมดเลยพี่น้อง อืม มาลองชิม เบิ่งด้วยพี่น้อง
เสียงตับเลย
อืม อยู่ที่สะพานยอแสงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่ที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มี เมนูหลายอย่างให้เลือกสรรพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านเนาะ จ้ะอาหารพื้นบ้านหลายอย่างแล้วก็บอกเลยว่าอร่อย มาอุดหนุนกันได้เด้อค่ะพี่น้องผ่านไปผ่านมา สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ